หลุดจองสดๆร้อนๆคุณผู้ชมใครดีใครได้ใครช้าใครอดแน่นอนคันนี้ Fortuner 2.4V ปี 2016 คุณผู้ชมโฉม Minor Change นะครับแล้วได้เป็นสีดำเก็บงานสปาขัดสีมาให้เรียบร้อยนะฮะสวยจริงนะครับต้องบอกเลยว่าจับใจจริงๆใครที่สนใจนะครับรถครอบครัวอยู่ตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตพามาดูรถหลังสปาหลังชงเสร็จแล้วว่าจะสวยแค่ไหนคุณผู้ชมสำหรับ Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V ปี 2016 โฉม Minor Change นะครับเป็นโฉมแรกที่ Minor Change นะคุณผู้ชมคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพงดงามดุจดั่งนางฟ้าและหลุดจองมาแล้วนี่คุณผู้ชมทำสีสปาไปแล้วนะครับหลังจากภาคแรกนะฮะคลิปที่แล้วคุณผู้ชมนะครับยังไม่ได้เก็บงานให้นะฮะถ่ายสภาพสดเลยวันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีว่ามีอะไรตรงไหนทำเพิ่มไปแล้วบ้างนะครับหลุดจองด้วยคุณผู้ชมต้องไวนิดนึงนะฮะถ้าช้าเนี่ยอดแน่นอนนะครับใครที่กำลังตามหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่ เครื่องดีอึดถึกทนประหยัดนะครับผมอัตราการเร่งดีนะฮะอัตราการตอบสนองดี ต้อง Fortuner เลยแล้วราคาขายต่อเนี่ยแข็งโป๊กเลยคุณผู้ชมนะฮะใครอยากได้นะครับผมตามผมไปดูได้เลยนะฮะราคาเต็มนะครับคันนี้ขายอยู่ 699,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ 11,000 12,000 ประมาณนี้นะฮะ ใครที่สนใจเนี่ย ห้ามช้าคุณผู้ชมมีคันเดียวนะครับตอนนี้นะที่ราคาดีแบบนี้สีดำนะครับเดิมทั้งคันแล้วก็สีดำเนี่ยมี เก็บร่องรอยมาให้แล้วนะครับรอยคราบหินดีดคราบอะไรพวกนี้นะฮะผมจัดการดูแลให้หมดแล้วคุณผู้ชมนะครับตัวรถเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสภาพโครงสร้างเนี่ยเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนคุณผู้ชมเลขไมล์ 180,000 โลนะฮะก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะปี 16คุณผู้ชมก็สมเหตุสมผลนะครับไม่ได้แบบไมล์น้อยจนเกินไปไม่ได้เยอะจนโดดไปนะฮะอันนี้ก็สมเหตุสมผลเฉลี่ยการใช้ต่อวันก็ ปกติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูคุณผู้ชม เห็นไหมเขี้ยวโครเมียมผมเก็บงานมาให้หมดขัดมาให้แล้วคุณผู้ชมแล้วโลโก้โตโยต้าชัดเจนเลขทะเบียนคุณผู้ชม6กไก่459นะครับกรุงเทพมหานครนะตัวนี้ไฟนะครับ Daytime Running Light ไฟเป็น bi-beam LED เรียบร้อยคุณผู้ชมนะฮะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัว ไฟตัดหมอกคู่ล่างจัดมาให้แล้วมาพร้อมคิ้วขอบไฟตัดหมอกโครเมียมสวยๆอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่ารถคันนี้ แบตอ่อนนะฮะต้องบอกตามจริงเลยนะฮะแบตอ่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตให้นะครับ เพราะว่าเรามาถ่ายคลิปวันนี้ดับเครื่องไม่ได้เพราะว่าถ้าดับปุ๊บเนี่ยสตาร์ทต้องไปจ้ำแบตใหม่เลยนะฮะอันนี้ผมก็จ้ำแบตมาให้ดูคุณผู้ชมสีดำนะครับได้เป็นสีดำมุกนะประกายมุกนะถ้าโดนแดดก็จะเป็นสีประกายมุกประมาณนี้ นะครับมุกน้ำเงินคุณผู้ชมนะฮะโดนแดดสวยมากนะครับแต่ข้อเสียคือดูแลยากสีดำนะฮะแต่ถ้าคุณชอบจริงๆเนี่ยการดูแลไม่ใช่ปัญหาคุณผู้ชมนะครับสีดำเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยส่วนตัวผมนี่ชอบมากนะอะไรที่มันเป็นสีดำๆนะครับแล้วดูเสียงสีบางๆนะครับ สีบางๆนะฮะเสียงบางๆเลยคิ้วขอบซุ้มล้อมี เรื่องของ คิ้วมาให้นะครับ แม็กอลลอยขอบ18 นิ้วนะฮะยางขนาด 265/60 R18 ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับผมปี 2024คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ดอกร่องยางเนี่ยเหลือหนาลึกใช้กันไปยาวๆแล้วก็ตัวดิสเบรก ABS นะฮะจัดมาให้ครบแล้วคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็ เป็นหน้าเป็นดิสนะฮะหลังเป็นดัมเบรก นะฮะแล้วก็ตัวซุ้มล้อโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆเลยคุณผู้ชม นะ เนี่ยพวกนี้เดิมหมดเดี๋ยวให้ดูใต้ท้องนิดนึงนะครับ นี่คุณผู้ชม ช่วงล่างเดิมๆท้องเดิมๆนะฮะ สวยแบบนี้เลยนะครับใต้ท้องเครื่อง นะฮะไม่มีสนิมผุกร่อนแน่นอนนะคุณผู้ชมกระจกเดิมแท้ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะฮะกระจกยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคุณผู้ชมนี่ปั๊มโตโยต้ามานะฮะติดฟิล์มให้แล้วจากเจ้าของเดิมรอบคันคุณผู้ชมกันสาดมีครบบันไดเหยียบขึ้นได้สีดำด้านนะฮะกระจกเปิดปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับมือเปิดโครเมียมมี Smart Entry Keyless ปุ่มกดให้ด้วยนะครับแล้วภายในเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มอย่างหล่อคุณผู้ชมเบาะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้า นะฮะ ปีกเบาะสปามาให้เรียบร้อยนะครับผมตกแต่งมาอย่างแน่นหนานะฮะตัวนี้คอนโซลดีไซน์ทรงสปอร์ตสวยงามนะครับซอกน็อตเสา A นี่ไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชมโครงสร้างไม่มีชนหนักมาแน่นอน นะครับ scuff plate ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ซอกน็อตเสา B นะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะครับน็อตยึดเดิมติ๊กเกอร์พวกนี้อยู่ครบเลย นะครับอันนี้คือเดิมหมดคุณผู้ชม โครงสร้างตัวรถเกรด A สุดๆนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับสำหรับรถ Toyota Fortuner 2.4 นะฮะขับ 2 ติดต่อหาผมด่วนเลยคุณผู้ชมแล้วดูแผงประตูพนักพิงนะครับผม นี่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้สวยๆนะฮะ ก็ตัวนี้ยางรองซีลสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับยังนิ่มอยู่เลยใช้งานกันไปยาวๆคุณผู้ชมวิ่งกันเป็นล้านโลแล้วราคา Fortuner ขายตอนนี้นี่แข็งโป๊กขนาดปี 16 ตัวนี้โฉม minor change ยัง ราคาแทบจะไม่ลงเลยนะฮะจากป้ายแดงเนี่ยราคาแข็งมากนะครับจากป้ายแดงล้านกว่านะฮะตอนนี้เหลือ 600,000 แล้วนะคุณผู้ชม แอร์ตอนหลังมีให้เย็นเจี๊ยบคุณผู้ชมแล้วก็ตัวไฟปุ่มปรับแอร์เป็น LED แล้วเรียบร้อยนะครับ มีหน้าจอให้พร้อม นะฮะตัวนี้ฝาปิดเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้คุณผู้ชมนะครับมันมีฝาปิดอยู่นะฮะแล้วก็ตัว outlet charge มีให้ครบนะครับปลั๊กชาร์จนะฮะที่เป็น220 โวลต์มีให้แล้วนะฮะตัว minor change แล้วก็ขอแขวนเกี่ยวยึดน้ำหนักสูงสุด4กิโลนะครับตัวนี้เบาะเดิม นะมีที่วางแก้วมาให้คุณผู้ชมนะครับปรับพับเก็บเลื่อนได้นะฮะเบาะตัวเบาะเนี่ยรับรองคาร์ซีทด้วยนะครับพี่ๆนี่มีลูกเด็กนะฮะมีเด็กนะครับ รับรองคาร์ซีทให้แล้ว ตัวเบาะนะครับ ดูได้เลยคุณผู้ชมผ้าสักหลาดไม่มีขาดนะครับเบาะแถว3ตึงๆแน่นๆนะฮะ ตัวเบาะเดิมนะครับเบาะเป็นเบาะเดิมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการทำมาแน่นอนนะครับซอกนงซอกน็อตสปอตเม็ดอาร์คคุณผู้ชมแกะมาแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยใหม่มากคุณผู้ชมรถเกรด A นะฮะ อันนี้คือรถแท้รถเดิมนะครับ ต้องบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยนั่งได้สบายสุดๆเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงนะครับตอน Fortuner นะฮะอัตราการสิ้นเปลืองนะครับหลายคนถามว่าประมาณกี่โลลิตรครับเซลล์หนวดนะฮะ ผมจะบอกตรงนี้เลยประมาณ 12-13 โลลิตรนะครับดีเซลนะเครื่องทน นะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะสำหรับรถ7ที่นั่งนะฮะ 12-13 โลลิตรนะ ยาง B2 นะฮะ โครงสร้างช่วงล่างคานเดิมหมดนะครับเส้นสายโครเมียมตรงนี้สวยงามคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถสีบางๆแนบสนิทนะครับเก็บรอยมาให้เรียบร้อยนะฮะไฟด้านท้ายนะครับเป็นโครเมียมคุมขอบมาแบบนี้นะครับไฟลาย guiding LED ด้านหลังสวยๆนะฮะตัวนี้กันชนไร้ริ้วรอยคุณผู้ชม โลโก้ Fortuner อยู่ครบชัดเจนเป็นสีโครเมียมปัดน้ำฝนไล่ฝ้าครีบฉลาม shark fin หลังคามีตัวล็อก rack ให้พร้อมนะฮะหลังคาไม่บุบไม่เป็นสนิมคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าโช้คอัพไฟฟ้าคุณผู้ชม นี่ นะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยโช้คอัพเป็นตัวไฟฟ้านะฮะ ต้องบอกได้เลยว่ารถปี 17 18 19 เนี่ยนะครับ โฉมนี้เหมือนกันหมดนะฮะแน่นอน นะครับเป็นแบบเดียวกันเลยนะ ดูได้เลยคุณผู้ชมรางน้ำเม็ดสปอตนะครับโครงสร้างด้านท้ายนะ เนี่ยใหม่มากน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยเบอร์ 11คุณผู้ชมนะครับ ให้ดูสองฝั่งซ้ายขวานะฮะดู นี่โช้คอัพ 1R 1L ครบคันคุณผู้ชมไฟเดิมแท้สแตนเล่นะครับเบาะแถว3ปรับพับแขวนได้แบบนี้นะฮะนี่แขวนเกี่ยวยึดนะครับทำให้พื้นที่การใช้สอยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชม Fortuner นะฮะ เครื่องมืออยู่ครบคุณผู้ชมนี่ เก็บครบนะฮะผ้าสักหลาดไม่มีขาดให้ดูด้านหลัง นะฮะ ด้านล่างนะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิม ล้อยางอะไหล่ท่อเดิมนะครับยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานคุณผู้ชม ใช้กันไปยาวๆคันนี้นะฮะฝาท้ายโช้คอัพไฟฟ้าต่างหากติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ นี่มีปุ่มปิดฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ smooth แน่นอนกล้องทงกล้องถอยจัดมาให้แล้วแบบครบคุณผู้ชม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคุณผู้ชมราคาแค่นี้ 699,000 เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อน 12,000 นะฮะพี่ๆที่มีรายได้ 24,000 เนี่ยออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะฮะอยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับผม นี่ต้องคันนี้เท่านั้นนะฮะปี 2016 นะครับ สวยนะคุณผู้ชมนี่ทำเป็นเล่นไปออปชั่นที่เขามีก็ให้มาหมดแล้วนะฮะ มันต่างจากตัวปีตั้งแต่ปี 18 19 คือด้านหลังตัวปี 18 19 จะเป็นดิสแค่นั้นเลยนะครับแต่ตัวนี้ยังเป็น drum อยู่นะฮะแต่ถามว่าระบบเบรกใช้การได้เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ drum จะดีกว่าด้วยนะฮะแต่ว่าเวลา ไปเข้าศูนย์เนี่ยอาจจะต้องไปอัดใหม่ถ้าตัวดิสก็จะเปลี่ยนผ้าเบรกไปเลยแต่นี้ต้องไปอัดผ้าเบรกใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะสวยดีไซน์ทรงหล่อเลยนะครับซอกนงซอกน็อตพวกนี้นะฮะสองข้างซ้ายขวาเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยขันคุณผู้ชม นะครับโครงสร้างตะเข็บเม็ดอาร์คสปอร์ตเนี่ยชัดเจนนะฮะ นี่ให้ดูออปชั่นกันดีกว่ากระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานเซ็นทรัลล็อกล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้คุณผู้ชมนะครับปรับพับกระจกหูช้างเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยมือเปิดโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะฮะมีเปิดฝาท้ายเปิดฝาหลังเปิดไฟนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะฮะปุ่ม push start กุญแจ Smart Entry Keyless นะฮะเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับ ปรับ8ทิศทางคุณผู้ชมปีกบงปีกเบาะไม่มียุบนะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะสันเหลี่ยมตัวเบาะยังแน่นอยู่เลยใช้การได้ดีคุณผู้ชมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันนะฮะ นี่ เรามาดูกันเลยคุณผู้ชมด้านบนนี่จะมีอะไรกันบ้างนะฮะก็ตัวนี้พวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็น multifunction นะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นลายไม้นะครับสังเกตไหมเป็นสีน้ำตาลอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคุณผู้ชมก็ตามอายุการใช้งานเนาะเนี่ยมีรอยจงรอยจับอะไรอย่างเงี้ยตามอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ มี paddle shift ให้นะครับไว้สำหรับเปลี่ยนเกียร์เองนะตัว 2.4V นะครับไม่ใช่ตัวต่ำสุดนะเป็นตัว รองท็อปนะครับผม หน้าจอสี TFT ตรงกลางติดครบนะครับผู้ชมเลขไมล์ 184,212 กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกเลยว่าอัตราการเร่งดีสุดๆผู้ชมเนี่ยเปิดประตูค้างไว้มันจะขึ้นโชว์แบบนี้ไฟบอร์ดฐานนะฮะอุณหภูมิหน้าปัดเรือนไมล์เรืองแสงนะฮะ เหมือนกันหมดเลยสำหรับรถปีใหม่ๆนะครับดีไซน์คอนโซลสวยงามคุณผู้ชมนะฮะนี่ เป็นหนังหมดเลยนะฮะ จอ touch screen นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะฮะ จะเป็นระบบ Navigator มีให้แล้วด้วยคุณผู้ชม Navigator เดิมโรงงานนะไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็กล้องถอยเส้นกะระยะเมนูภาษาไทยครบเลยคุณผู้ชม นะครับตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะขับรอๆอย่างเดียว นะครับมี Navigator ไว้ให้นะฮะ ระบบนะครับ AM FM Bluetooth MP3 เชื่อมต่อได้หมดคุณผู้ชมนะฮะ ครบเลยนะครับ AirPods USB AUX AV เล่นได้หมดนะฮะตัวนี้แอร์เป็นระบบออโต้หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลคุณผู้ชมไล่ฟงไล่ฝ้าใช้งานได้ปกตินะครับ มี outlet charge นะครับแล้วก็ตัวการลื่นการถลายนะฮะ traction control system นะครับ ตัว USB นะครับ AUX นะคอนโซลตรงกลางได้เป็นลายไม้แบบนี้คุณผู้ชมนะครับ สวยกริบนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังมาแบบนี้มีเกียร์ S นะครับไว้เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ต่ำไว้ให้ด้วย Eco Mode Power Mode นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนคุณผู้ชมเบรกมือ manual นะฮะ กุญแจ Smart Entry Keyless นะครับแบบนี้เลยนะมีกุญแจสำรองให้นะคันนี้ นะแล้วก็ตัวนี้นะครับฝาปิดหุ้มหนังสวยๆด้านในมีช่องแอร์กล่อง cool box เรียบร้อยเอกสารคู่มือคันนี้อยู่ครบเช็คได้เลยนะครับ ไฟเป็น LED ด้านบนนะฮะ ที่เก็บแว่นครบนะครับตัวนี้ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 คุณผู้ชมนะครับเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอัตราการเร่งอัตราอะไรเนี่ยดีไหมเครื่องยนต์เป็นยังไงใหม่ไหมนะครับ ตามผมมาดูคุณผู้ชม นะฮะและนี่ก็คือเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับดีเซลล้วน 150 แรงม้าคุณผู้ชมและดูน็อตนะฮะใหม่มากคุณผู้ชมไม่เป็นสนิมเลยฝาโครงฝาเครื่องไม่เคยถูกถอดถูกแกะนะครับคันนี้ดูแล service เข้าศูนย์ตามรอบทุกระยะตลอดคุณผู้ชมกระปุกเบรก ABS นะครับโครงสร้างคานซ้ายขวานะครับปีกนกสวยๆปั๊ม R มาแบบนี้น็อตไม่มีขยับนะฮะ ของเหลวอะไรต่างๆเนี่ยผมดูแลให้หมดคุณผู้ชมถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะลูกทรงลูกศรอยู่ครบนี่ปั๊ม R ปั๊ม L ครบเลยปีกนกคานซ้ายขวาแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แล้วก็ตัวนี้ผลิตปี 2016 เดือน มกราคมคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเบาชงเบาโชว์สายพงสายพานพัดลมทำงานปกติคุณผู้ชมเสียงเครื่องแน่นๆแบบนี้เครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับซอกน็อตนะฮะนี่สวยๆ ไม่มีถอดไม่มีขันแล้วก็ตัวนี้นะครับแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศซีลยางฝากระโปรงนะฮะ ครบครันคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยรูระบายอากาศเป็นเม็ดสวยแบบนี้เลยติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบ นะครับฝาเดิมนี่ต้องปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้คุณผู้ชมนี่ ปั๊มโตโยต้ามาซอกน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขัน นะฮะเครื่องยนต์เดิมๆคุณผู้ชมใครอยากลอง test drive นะฮะทดลองขับติดต่อหาผมได้เลย หรือว่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่สะดวกเดินทางมาผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ ครบถ้วนแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะใครอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคุณผู้ชมคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ